หมายความว่าที่อาจารย์เอ๋บอกมาสุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรโอเคเป็นเมืองเก่ามาก่อนแล้ว แต่ว่าทั้งหมดที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยรูปลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยมันคืออยุธยาตอนปลาย
ใช่ ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านเพิ่งย้ายเมืองสุโขทัยเมื่อตอนท่านขึ้นครองราชย์
อ่า อืม
แล้วก็ย้ายคนจากเมืองเก่ามาอยู่ที่บ้านธานี
บ้านธานีซึ่งเป็นอำเภอเมืองปัจจุบัน
ที่อยู่ริมแม่น้ำยม
อ่า
นะทีนี้พอเราไปเห็นภาพเก่าสมัยพวกฟูเนโรขึ้นไปสมัยรัชกาลที่สี่
อ่า
เราก็ แปลกใจว่าอ่ะเพิ่งย้ายทำไมสภาพมันรกขนาดนั้นแต่มันก็ยังเห็นร่องรอยของเครื่องไม้เครื่องบนอยู่
อืม
นั่นก็แสดงว่ามันมีผลต่อเรื่องภูมิอากาศภูมิประเทศ
อืม
อากาศที่มันร้อนชื้นเนี่ยมันทำลายอิฐหินปูน ไม้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้ามันล้างไปคือการปล่อยให้เมืองล้างไปเนี่ยเพียงแค่100 ปีเนี่ยพอมันพ้นฤดูกาลฝนมันก็เป็นแล้งไฟป่าเข้ามาทุกวันนี้ศรีสัชนาลัยยังมีปัญหาเรื่องไฟป่าเลย
อืม อืม
เพราะว่ามันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเป็นหลายร้อยปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไฟป่ามาโหมทีหนึ่งของมันก็พัง ทับถมพังทับถมเป็นวัฏจักรนี้เพราะฉะนั้นเพียงแค่200 ปีที่ท่านบอกว่าให้ย้ายเมืองเนี่ยพอมาถึงยุคที่กรมศิลป์ไปพัฒนาเมืองสุโขทัยมันจึงกลายเป็นเมืองร้างแบบชนิดน่าตกใจ มันกลายเป็นเนินดินหมดเลย
อืม
ใช่ไหมศิลาแลงโผล่มาอะไรต่อมีอะไรนั่นแสดงว่าเมืองของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย คือเมืองปลายอยุธยา
อืม
ชนแต่ละชุมชนมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน
อืม
ในสมัยโบราณมันเป็นเรื่องของเส้นทางการค้าเส้นทางสงครามการเคลื่อนย้ายผู้คนถูกไหม แม้กระทั่งเราไปตีเมืองที่นอกเขตอยุธยาเนี่ย เขตกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราก็ยังต้องกำหนดเส้นทางในการไปเหมือนกับพม่าที่มาตีเรามันยังต้องกำหนดเลยว่าผ่านเมืองนี้ก่อนนะเพื่อไปเอาเสบียงเมืองนั้นเมืองนี้มาตีเราเช่นเดียวกันเส้นทางที่เราเห็นอยู่ในแผนที่ฝรั่งเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ามันคือแลนด์มาร์คสำคัญ
อืม
อันหนึ่งแน่นอนเราเห็นละสุโขทัยเรามีระบบการปกครองแบบ ศูนย์กลางอำนาจและส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทอง และส่ง ทรัพยากรจากเมืองบริวารมากองที่เมืองอยุธยา เราจึงเห็นเครื่องถ้วยของสุโขทัยจมอยู่ในเรือของพระเจ้าบรมโกศเพื่อไป ตังเกีย
อืม
อย่างเงี้ย
ทีนี้มาถึงอีกหัวข้อหนึ่งซึ่งคิดว่าคุณผู้ชมก็สนใจและน่าจะเป็นหัวข้อที่ทำให้คนสนใจประวัติศาสตร์ ก็คือเรื่องสงคราม เรื่องการรบพุ่งทั้งหลายเนี่ยนะฮะ